เตรียมลาออก วรพจน์ เพชรขุ้มอดีตเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกเกม สองพันสี่ เตรียมลาออกจากราชการ ยังจำพระบรมราโชวาทพ่อหลวงรเก้าเทิดทูนเหนือเกล้า ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากสำหรับการเลื่อนยศ ผู้กองนางงาม ซึ่งต่างจากวรพจน์ เพชรขุ้มอดีตเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกเกม สองพันสี่ ที่เป็นข้าราชการทหาร ยี่สิบสาม ปีไม่ได้เลื่อนขั้นทั้งที่สร้างชื่อเสียง ให้ประเทศจบปริญญาโทก็ไร้ประโยชน์ เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวอดีตฮีโร่กำปั้นทีมชาติไทย วรพจน์ เพชรขุ้มเจ้าของเหรียญเงินจากโอลิมปิกเกม สองพันสี่ เตรียมยื่นใบลาออกไม่ขอทนระบบราชการแล้ว หลังเข้ารับราชการทหารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต่ก็ยังไม่ได้เลื่อนยศใดๆมา ยี่สิบสาม ปี โดยวรพจน์บอกด้วยน้ำเสียงท้อว่า ยี่สิบสาม ปีแล้ว ที่ตนรับราชการมาแทบไม่ค่อยได้รับโอกาสเลื่อนยศเลยแรก เริ่มรับตำแหน่งสิบตรีตอนนั้น ตนจบแค่วุฒิม หก ก็ไปแข่งได้เหรียญมาก็ไม่ได้เลื่อนขั้นอะไรจากก่อนนั้นตนไปศึกษาเพิ่มเติม เรื่อยมาจนจบปริญญาโทแต่ก็ไม่ได้เลื่อนยศ ทั้งที่เรียนจบปริญญาโทปัจจุบันนี้ได้ยศ จังหวัด สิบตรี สำหรับผมเองอีกไม่นานก็จะลาออกจากราชการแล้ว ไม่ทนอีกแล้วที่ผ่านมาไม่เคยถามหัวหน้าหน่วยว่า เหตุใดทำไมไม่ได้เลื่อนยศ หากจะมองว่าเพราะขาดคุณสมบัติการศึกษาผมก็จบปริญญาโทตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง แล้ว ก็มาทำงาน ซึ่งการที่นักกีฬารับราชการทหารก็ช่วยเรื่องกีฬาสอนกีฬามวย และกีฬาต่างๆที่ทำได้และมีการศึกษาระดับปริญญาโทก็ช่วยงานอื่นๆได้ อย่างไรก็ตามใน เฟซบุ๊ก ของวรพจน์เขายังได้โพสต์ข้อความระบุอีกเมื่อไม่นานนี้ว่า พ่อหลวงรอเทิดทูนเหนือเกล้าครั้งหนึ่งเคยถวายเหรียญโอลิมปิกให้พ่อ ไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวนะที่เชียร์คุณทองแดงนอนอยู่ข้างๆเวลานักชกไทย ได้คะแนนคุณทองแดง ยังเห่าเชียร์เสียงดังมากอยากบอกให้รู้ว่าคนไทยทุกคนเชียร์นักกีฬาไทยที่แข่งขันที่มีการถ่ายทอดสดทุกครั้ง พระบรมราโชวาทให้นักกีฬาโอลิมปิก สองพันสี่